นะคะ โอเคสำหรับคาบโฮมรูมวันนี้นะคะม.2/2 เรื่องที่จะแจ้งเรื่องแรกเลยก็คือในเรื่องของ ภาระงานต่างๆนะคะสำหรับเด็กนักเรียนที่เป็นออนไลน์แล้วก็ onsite ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เป็นปลายภาคแล้วนะคะนักเรียนจะมีเวลาอยู่ด้วยกันทั้งสิ้นประมาณเดือนกว่าๆนะคะในช่วงของปลายเดือนกุมภาแล้วก็ต้นเดือนมีนาเนี่ยเราจะมีการสอบปลายภาคแล้วเพราะฉะนั้นนะคะอย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของงานค้างทุกๆวิชานะคะตามงานให้ครบนะคะถามครูประจำวิชาด้วยนะคะว่างานที่เราส่งไปมีการตรวจสอบหรือว่าตกค้างในส่วนของงานชิ้นไหนบ้างนะคะแล้วก็ขอถามหน่อยคนที่เข้ามาเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรในเรื่องของงานนะคะไม่น่าห่วงทั้งสองแจมเป้ยเป้ยนะคะ เดี๋ยวมิขอถามเป้ยเป้ยหน่อยเป้ยเป้ยคะงานห้องเราตอนนี้มีงานชิ้นใหญ่ๆชิ้นไหนที่ต้องส่งไหม
หนูว่าไม่น่ามีนะคะมิน่าจะมีอยู่แค่ วิทยาศาสตร์ที่ทำเป็น mind map สองอันนะคะ
อ๋อโอเคก็ตามที่เพื่อนสรุปให้
20 คะแนน
อ๋อ
ใช่
วิทยาศาสตร์20ส่งวันไหนคะ
<laughs> มันเลยกำหนดแล้ว
อ๋อเลยกำหนดแล้วนะคะแล้ววิชาศิลปะล่ะที่ตอนก่อนหน้านี้ที่เราจะหยุดเนี่ย ได้ทำในเรื่องของอะไรนะสิ่งประดิษฐ์ หรือภาพปาติกอะไรนั่นน่ะได้ทำไหมคะ
การงานค่ะ
อ๋ออันนั้นการงาน
ทำ ลีลาวดี
อ๋อโอเคนะคะจอมแจมเรียบร้อยหรือยังงาน
อะไรคะ
เรียบร้อยหรือยังเอ่ยการงาน
การงาน อันใหม่ล่าสุดหรืออะไรคะ
อันที่ สั่งภาพบาติกเหรอคะเป้ยเป้ยใช่ไหม
ทำเป็น ดอกลีลาวดีทำเป็นเปเปอร์มาเช่อะค่ะ
อ๋อทำ อ๋อ
อ๋อทำแล้วค่ะ
โอเคเรียบร้อยดีมากนะคะของ
วนๆอยู่กับพื้นค่ะ
<laughs> โอเคสองคนนี้ไม่มีปัญหานะคะในเรื่องของงานนะคะทีนี้เดี๋ยวขอฝากในเรื่องของเพื่อนๆไปด้วยละกันนะคะในจะสังเกตว่าเวลาเข้าเรียนของนักเรียนเนี่ยห้องเราจะมีทั้งหมด25คนนะคะก็จะมีเพื่อนบางคนในบางคาบบางวิชาที่เพื่อนไม่เข้าเรียนนะคะหรือ มีวันไหนถ้าเพื่อนลาหรืออะไรเงี้ยค่ะให้นักเรียนแจ้งครูประจำวิชาให้ด้วยเผื่อบางทีเพื่อนบอกกับเราเนาะแต่ว่าไม่ได้แจ้งที่มิตรมานะคะก็แจ้งให้คุณครูประจำวิชาท่านทราบด้วยว่าเพื่อนเราได้ลาวันนี้นะคะแล้วก็วันนี้ฝากไปด้วยนะข้าวปั้นลากิจนะคะแจ้งครูประจำวิชาด้วยอีกเรื่องที่สองต่อมานะคะในเรื่องตอนแรกเป็นเรื่องของงานและเรื่องที่สองในเรื่องของงานค้างที่เป็น การแก้รอนะคะสองคนนี้ไม่มีปัญหา เดี๋ยวฟังไปด้วยเนาะเอาในเรื่องของงานแก้รอนะคะนักเรียนที่ติดรอหรือติดศูนย์ในเทอมที่แล้วนะคะ อยากให้นักเรียนแก้ให้เสร็จภายในเทอมนี้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่งั้นมันจะกลายเป็นดินพอกหางหมูไป เทอมนี้ก็ไม่เสร็จ อาจเป็นว่าเทอมนี้อ่ะไปติดรอติดศูนย์อีก มันก็จะพอกไปเรื่อยๆจนถึงม.3 นะคะ พอถึงตอนนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดการยุ่งยากแล้ว เราต้องตามแก้เพื่อให้จบม.3 ไปต่อม.4 นะคะ แล้วก็เรื่องต่อมาเรื่องที่ 3สำหรับนักเรียน onsite นะคะ ในที่นี้ก็มีเป้ยเป้ยหนึ่งคนนะคะ ตามกำหนดการเดิมแล้วเนี่ยเราจะกลับมาเรียนที่โรงเรียนอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 31 นะคะ 31 มกราคม เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีการตรวจ ATK ในวันอาทิตย์ที่ 30 นะคะ แล้วก็ส่งผลตรวจ ATK ถ้าเกิดว่าไม่มีการ เปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ จะเป็นกำหนดการเดิมตัวนี้ แต่ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวก็จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเรื่องของการมาเรียนที่โรงเรียนเนาะอ่ะสองคนนี้มีใครมีคำถามไหมเอ่ย อีกสักแป๊บหนึ่งเราจะเข้าเรียนวิชาแรกแล้ว ไม่มีคำถามนะคะสำหรับโฮมรูมเนี่ยเจอกันเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็เจอกันอีกครั้งตอนในคาบเรียนนะคะ วันนี้โฮมรูมฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ โอเค